แตะกอนนี่อีหลาเต็มมาอยู่น้ำเฮา
แม่นค่ะ
เย
อีห่ล่าเอ้ยจะเป็นโชคดีครับที่หนูบ่ได้มาอยู่ดี
เออ
เอาคือว่าจังสันค่ะ
หันละหันตัวมาอยู่ดีตัวอาจที่บ่ดังทอยุ่กับบอสโจ
เดี๋ยว
ความลับถูกเปิดเผยมือนี่เมนบ่
ความลับถูกเปิดเผยมือันี้ครับไอ้
คร บ
สิเว้าให้ฟังตรงๆเลย
ครับเอาตรงๆครับ
ก่อนสิไปอยู่น้ำพอโจ เพิ่นทักไปหาหลายๆคน
หาหนูนี่ค่ะ
นั่นละหนึ่งในผู้นั้นก็คือทักไปหาบอสนุ
ครับ
แม่นค่ะหนูอันนี้เลยหนูทักหาแม่เลยที่แรกอะ
จ้า จ้า
กำลังอันแต่งหน้ากำลังสิไปล่ำแม่ค่ะมื้อนั้นพอดีเพิ่นตอบรับหนูพอดีเพิ่นว่าหนูอยู่บ้านใดเพิ่นก็ถามหนูถามปกตินี่แหละค่ะว่าหนูอยู่บ้านใดหนูก็ตอบแม่ไปแม่นบ่
จ้า ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ จ้า
แล้วเพิ่นว่าเตรียมตัวเอาเสื้อผ้ามาเด้อหนูก็ยังบ่ได้ฮู้นะว่าหนูสิได้ไปบ่จัง
จ้า
แต่ว่าทักหาพ่อก่อนอยู่แล้วแม่นบ่
ซี่แหม บ่ค่ะทักหาแม่หนูก่อน
นี่เห็นปะล่ะ
ตอนที่แรกๆทักหา แม่นุก่อน
แม่นค่ะ
ว่าเจ๊ไม่ใหญ่เขาทักหาเจ้าของก้อนครับเนาะ
จ้ะ
บ่แม่นว่าแม่นจำได้ยังสิ
น้องทักหาหนูก่อนค่ะแต่ว่าทางเขาเนี่ยคือช่วงนั้นงานล่ำเขาอยู่เขตเมืองเลย
ครับ
ก็เลยบ่ได้ลงไปหาน้องบัดนี้ก็ได้ว่าเอ้าอีหล่าเคยไปลองรถแห่โอ้น้องมักลองรถแห่หรือเปล่าวะจริงนะ
อัน บอก
เกียบตัวนี้เกียบตัวนี้
ความจริงน้องไปเลยก็ได้
ว่า
ตอนนั้นเขาไม่มีเงินใจลูกน้อง
เอา
บ่แมน
แมน
งานลำ เขาอยู่น้ำโศก
ไม่ใช่ สิรับผู้ใดเข้ามาในวงอีกมันต้องคืดก่อนตอนนั้นเงินมัน
เออ
ค่าใช้จ่ายมันบ่พอ
มีสั่นเกิดแม่นหนูมาเนาะ
นั่นล่ะอีหล่ะโอ้จะไม่ดีคักคักซะ
ดีแล้วนี่หนูอยู่น้ำพ่อโจค่ะ
ให้กูตรงก็ดีบ่
ไอ้ตรง
ตะกี้มันมีดาวเพดานอยู่มันบ่สามารถที่จะไปรับดาวดวงใหม่ได้
โอ
เอา
้
<laughs> บ่เกี่ยวกับลูก
บอกเอิ้นลูกกูออก
เอิ้นลูกมาแม่มาลูกมาพี่ลูกมา <laughs> ไม่ก็แบบทีนี้ก็แบบว่าห้องงานลำอยู่ทางเมืองเลย
ขอบคุณนะครับพี่อุ๋งอิง
คนละอุ๋งอิง
ค่ะ
โอ้ยหนอมึงเหมือน
เอามีหลายองค์หญิงอีกทีเดียวนะ
เอา
อันนั้นพี่อุ๋งอิงเป็นเพราะเป็นหยังบูบลูแล้วเป็นคู่เขาเป็น หมอเขาเป็น
อ๋อพี่อุ๋งอิงโอ้ยไอ้ตกใจเหมือนมันเป็นน้องอุ๋งอิงเอามาให้อ้าย
ฮะ เออ เอ้ยมึงในเงินใส่ในเงินซื้อกับของได้หน่อยละมืออื่น
ให้หนูใจงวรถเนี่ยพี่ ขอบคุณบ้านนางฟ้านะครับผมโอ้ไล่ซื้อเงาเลยเดี๋ยว
ครับ
ฮอดใส่แล้วมันฮอดเพดานมาได้ก่อนกำลังฟังดี
ไปฮอตเพชรอะบอบหมายถึงว่าตอนนั้นคือเรามีงานลำอยู่ทางโน้น
ค่ะ
ทางเมืองเลย ทางเมืองเลยทางหนองบัวลำพูบัดนี้อ๋อคือผมมีงานลำตั้งศรีสะเกษ ก็เลยไม่ได้ไปยักเทีย บัดนี้ก็เลยกลายเป็นขาดการติดต่อน้องก็เลยสิมีความเข้าใจว่าบ่อยากได้น้องแล้ว
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
นะครับที่นี่ก็เลย
แต่ว่ากว่าหนูสิได้มาอยู่นำพ่อโจนี่ก็
ค่ะ
สุดความสามารถอีหลีเด้อค่ะ
เป็นไงคะ
ทางหาเราตั้งบักหลายเดือนแล้วยกแต่โป้มาหาหนู
เกียบตัวนี้
อีหลี
ไอ้
จังสันติลูก
เกียบตัวนี้
มันแปลว่าอย่างยกปัวเจ้าก็ยกปัวมาตอนเขาข่อยส่งสคริปต์
<laughs> ไม่
แปลว่า
เดี๋ยว
ยกโป้นี่หมายถึงว่าเออโอเครับรู้รับทราบ
โอเค โอเค
ไม่แต่ว่ายกโป้มันคือ
ถูกต้อง
สำหรับพวกเขาคือแบบ เอ้าอหย่างวะ
เออ
ทำไมไม่ส่งหัวใจมาหัวใจปุ๊บอะไรอย่างนี้แหม
เออ เออ
หลายคนก็เป็นแบบนั้นมี
เออ
ขอถามว่าไอ้สคริปต์ได้ไป
เออ เออ
บทท่านใดครับอะไรส่งสคริปต์ไปปุ๊บยกโป้เยี่ยม
เออ
เหมือนเราทำงานผิดพลาดยังไงไม่รู้นะบอสนะ
เขาเรียกว่าโจ เบลเยียมไง
เออโจเบลเยียม
ถ้ายกโป้คือเยี่ยม
เยี่ยมเออ
เยี่ยม โอเคอย่างนี้นะ
บ่แบบทักไปหาเพิ่นหลายๆแบบมีเรื่องแบบเร่งด่วนสิคุยนำเพิ่นจังซี่แหมค่ะ
จ้า จ้า
ทักไปตั้ง100ข้อความ
อ่ะ
แล้วอ่านอยู่แต่เราก็ยกโป้มาจังซี่หนูก็เลยว่าบ่ฮู้สิคุยนำ
โอ้
<laughs> จั่งใดนำเลาต่อจังซี่แหมค่ะ
ที่เรายกโป้นั้นย้อนอย่างรู้ป่ะ
บ่ฮู้ค่ะ
เราขานพิมพ์ เราเลยใส่การแบบโป้โป้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เออมึงจะมาแล้วกูก็เป็น
เอา
มันเป็นภาษาลับภาษาลับภาษาที่ง่ายๆ
ครับ
โอเค
บ่แต่บางเทื่อน่ะบางคนเขาก็บ่เข้าใจภาษาพ่อเด้ค่ะมีแต่พ่อผู้เดียวเข้าใจภาษาพ่อ
บัดนี้อันนี้คือเรื่องของน้องอุ๋งอิ๋งเด็กไปอยู่สาว
ค่ะ
คร
หน่อยเพชรบันัแพง
บแมน
อีหล่า ไปออดิชั่นจังในลูกพ่อโจคือว่าเอาหนู
บ่ได้ไปออดิชั่นจักเทีย
อัน
เว้าดูลูกบัดนี้
ไปอยู่บ่
ไป
ไปเทือนึงจ้ะ
ฮะ
นั่น
ตอนนั้นจำได้
สละ
เอาแล้วบ่ได้เอากู
ว่า
<laughs>
ไปยังจะบอกเอาลูกคอยเขาตั้งใจไปออดิชั่นมันอ้ายไปยังคือว่าเอาน้องอาไอ
เออ
เอาสัตว์พ่อโจเอาอาไอสิเป็นลูกของนกนักพงศกรที่น้องแม่นบ่ล่ะ
เออ
แต่ว่ามื้อนี้
มันก็มีที่ไปที่มามีสตอรี่อยู่ในคนน่ะนะ
นั่นแล้วนั่นแล้ว
สลับตัวได้เด้อค่ะ
นะครับ
สลับตัวได้เด้อค่ะ
รับไปนะครับ
เออสลับตัวเอา
แม่นค่ะ
เอาแล้ว
เออเออ
เป็นลูกพ่อมือนี่
สลับตัวได้เด้อค่ะ
เออนั่นเอ้ยเป็นหนูกับเป็นลูกแม่คือกันละลูก
เอา ขวัญคือว่ามีลูกโซดาไม่เป็นลูกอายรู้ล่ะ
ไม่อายถามจริงๆ
อ่ะ
ค่ะ
หนูเคยไปสมัครที่สาวน้อยเพชรแพงจริงเหรอ
จริงค่ะ
ไปสมัครก็บ่ได้ลูก
ตอนนั้นไปสมัครกับยาสุภาพจ้ะ
โอ้แล้วพ่อโจเห็นไหมพ่อโจอยู่ไหม
พ่อโจกำลังประชุมคอนวอยอยู่จ้ะ
โอ้โหนั่นพอบ่เห็นด้วยสันเห็นก็ได้ถาม
แม่นเห็นเจ้าก็ว่าเอาลูกคอย
เขา บ่แม่นบ่แต่ละคนสิมีไทม์ไลน์ของอยู่แล้วล่ะแต่ว่าไม่ได้คุยกับพ่อโจใช่ไหม
อ่ะจัง
บอค่ะ
แหม
ได้ต่อมาได้ลูกเบาดูจังได้ต่อ
เห็นบ่
หนูก็กลับบ้านมาเลยแล้วค่ะ
แล้วย่าสุภาพตอบว่าไงลูก
ญาสุภาพ
ยาสุภาพบอกว่าอีหลายังน้อยอยู่ค่ะ
อ๋อ
เอาคุณย่าแล้วเล็กแล้วทำไมเอาไม่ได้หรอกคุณย่าครับ
<laughs>
เอาโยหยอกยาสุภาพ
บัดนี้เฮ็ดจังไดมือใดคือได้ไปขึ้นร้องเพลงอยู่สาวน้อยเพชรบันแพงมาได้ลูก
ตอนนั้น
ได้ขึ้นคอนเวทีบุญบ่
แมนค่ะ
ป้า
มีคลิปอยู่ด้วยค่ะ
คลิปกับมี่
ฮะ
มีคลิปอีกนะ
แมน
แมน
ครับ
ค่ะ
เป็นหยังคือได้ไปขึ้นร้องเพลงเทิงสาวน้อยเพชรบันแพงบัด
ตอนนั้นก็คือว่า หนูอยากเป็นหมอลำแห้งค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นหนูอายุ10 ปีค่ะ
ค่ะ
จักสิว่าจังไดล่ะค่ะ
อ๋อ
บอกต่อเลยค่ะ
หนูอัน หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงกลับมาเล่นอยู่ขอนแก่น
จ้ะ
อยู่บ้านไหนลูกอำเภอใดอ๋อ
อำเภอเมือง
บ้านเป็ด
บ้านเป็ดอ๋อบ้านเป็ด
บ้านเป็ด จ้ะ
ไว้ต่อลูก
แล้ว หลาก็อยู่บ้านเป็ดหลาก็เลยไปขอขึ้นเวทีจ้ะ
โอ
พ่อโจบ่ให้คืนบ่เรื่องไหนบ่นี่
้ ขึ้น
อันบ่มีผู้ใดบอกว่า อนุญาตให้ขึ้นหรือว่าขึ้นหนูก็แล่นขึ้นไปเลยเหรอคะ
ลูกพ่อคือที่สุดเลย
บ่นะปกติพ่อโจกับบ่ปิดกันเด้แ
เออ
ครับ
ต่ว่าพ่อโจไม่ได้เจอมั้งมันบ่เจอพ่อเห็นบ่
เห็นอยู่ค่ะก็เลยบ่กล้ารบกวน
พ่อ
ครับ
โอ้หนูลอยขึ้นไปทั้งห้านเลยบ่ลูก
อ๋อ
อัน พ่อโจครับคือป่าซุ่มโดดเลยคอนว้อยไหมครับ
ก็ยังว่าอยู่
คือพ่อฝ่าว่าบังลูกผมแน่ตอนนั้นนั่น
ป้าดบัดนี้ได้ห้องเพลงบ่ลูก
ห้องเพลงหนึ่งจ้ะ
ห้องเพลงอีก
ห้องเพลงหนึ่ง
แม่นจ้ะ
พ่อโจคือไม่เห็นอีก
พ่อโจป่าซุ่มคอนว้อยโดดครับ
เออ
ยาก
ผมเคยเห็นผู้เดียวที่ประซุ่มคอนว้อยโดน
เออ
โอ้ยยากอีหลีเป็นหัวหน้าวงหมอลำ
เคยเห็นผู้เดียวที่ประซุ่มคอนว้อยโดนคือไม่เงี้ยนุไม่เงี้ยนุ
ผู้ใด เอา กูคือพอ
ยังเฝ้าเลี้ยงงั้ง เว้าโดนโดนกับคอนว้อยตอนนี้ประซุ่มหางเคียงนะบอกเอาเข้าเดียว
เอาแม่ก็เป็นคือบอดบ่ค่ะบ่โจบ่
อ่ะค่ะ <laughs>
อ๋อสมพ่อเพิ่นเขากระแลบกันดีเนาะค่ะเนาะ
จ้าแบบว่าคอนวอยมันมีหลายส่วนนะลูกจักสีอันยังก่อนั่งล้านมันว่าล่ะเวที
ค่ะ
จักสี
โอ้ยอย่างร้านเขาไม่ได้ไปตั้งซอยดอกอยู่อายุมันอยู่
เออ บอบางเทื่อไอตัวขอต้อนั่งล้านมันหลุดจังสิแม่แบบว่า
อันนั้นอันประซุมโดนๆเสียงวิหกนั่นเมนูเราจีบผู้บ่าวคอนว้อยลูก เราบ่หากินไม่กินไก่หากินไม่กินไรไก่เราก็เราหากินจ้อๆ
ค่ะบอกตรงๆแต่ก่อนก็เอาผัวคอนวอยล่ะค่ะ
ครับ
เขาเลยเป็นทหารหนีที่จากหนูบัดเขากลับขึ้นมากับหนูก็เลยปากันค่ะ
เอา บอกตรงๆบอกตรงๆบ่เป็นแต่ก่อนทุกมือนี่ก็เอาครับ
บอมี่ค่ะบอมี่ ไม่มี <laughs> ไม่มีคนเดียว
ปันใดหนูสิได้ร้องเพลงต่อค่ะ
จ้า
ลองรถนะคะนี่ล่ะคนเก่ง
พอคือเว้าโดนเด้ค่ะ
ไป
เอาจังสิบ่
บอแมนอีหล่าอีหล่าลองเพลงใส่เพลงหนึ่ง
อ๋อบ่ค่ะ
แมนบอ
เอาคู่กันไปเลยเอาคู่กันไปเลยได้มาแล้ว
เอาเพลงครูเลยบอก
แมนเอาเพลงคู่ไปเลย
เพลงครูไปเลย
อีหล่าลองได้บอเพลงยังก่อ
เอา แล้วเพลงนั้นล่ะดิ
เอาลองย่ำใดก็ได้ลูกเพราะว่ายังมาได้มา
เอา
โอ้
แล้ว
ถ้าสันน่ะสิลองอยู่นี่เบิดคืนซะสันอยู่นั่นนี่จนหัวตีหาโลด
ได้พอกันแล้ว เนาะโดนๆ
เอาพ่อไปยังดอกถ้าพ่อยังอยู่ฮอดอันสาวหน่อยฮอดที่หาคือกัน
แม่นบ่คะ
อันยุหอตีหาว่ายังได้ลูกกินเหล้าอยู่ห้องประชุมหมอลำนั่นล่ะ พ่อในมวลน้ำมูโดดๆมา
เอา
เอา
พออ้ายพะนะ
กูบอกแล้วว่ามือนั้น
สร้อยจูเบิดพะนะอ้ายพะนะ
กูบอกแล้วตัวมือนั้นว่า
เด็กอีผู้หนึงอยู่ใส่ปะนี่
เออ
อันผู้มาน้ำ
ผู้ใดครับ
ผู้มาน้ำข่อยนั่นแหล้ว
ใครครับ
สีบ่โดนไปใช่ล่ะ
อันนอกเหรอครับ
มือนี่ข่อยว่าตี 5สิกลับบ้านบ่มือนี่
อันว่าให้ครับครับปูที่นอนให้แล้ว
นั่น6 โมงเช้าอะครับ
ครับ
ไอ้มือนะ
นั่นสร้อยจูหรือไม่หยัง
โอเคจุกับจุไปไปแม่ไปซื้อจุ
นั่น เดี๋ยวอยู่นี่ละ
โยนี่ให้อีหลาลองเพลงให้ร้องเพลงซาซาฝากพี่น้องจากหนึ่งผลงานเพลงก่อนที่จะร้องเพลงกับอาอายให้น้อง
แมน
อุ๋งอิงลองก่อนสัก
ค่ะ
โอ๊ยจังสันว่าให้ลงเด้เป็นแดนเซอร์อยู่น้ำกันนี่แหละ
หนึ่งผลงานเพลงครับ
เดี๋ยว
มาอาจารย์มา
นี่แหละคือบุญวาสนา
ค่ะ
บุญน้ำผ้ามาพอกัน เกือบได้ไปบุญน้ำผ้าเกือบไปได้อยู่น้ำแม่นกกับพ่อนก ได้ไปอยู่น้ำพ่อโจ อ่ะไอเกือบไปอยู่น้ำพ่อโจบ่เนี่ย
หูบอ
โอ้พอแล้วบ่
พ่อ
อ้าวเรื่องอะไรเนาะ
อ้าว
เดี๋ยวอาจารย์
ไอ้
เอาไหม
เอา
จ้า
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหม
ข่อยกำลังไล่เลี้ยงชีวิตอยู่
จ้าผู้ใดแต่งคำบอกไม่ให้เราเว้า
ข่อยกำลังไล่เลี้ยงชีวิตอยู่มาหัน
เรากำลังเรียบเรียงความ
อีหยังสิเว้า
เอา
เป็น
คักเว้าแน่แท้
อาจารย์เล่นดนตรีมาให้เราเบาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าเล่นดนตรีเพลงให้เราเบาก่อน
เอา
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดอย่างเดียว
มันสิไปคัดลูกอีกหนึ่งสองสาม
โอ้ยเนาะ
แฟนๆที่เคารพครับ กว่าศิลปินคนนี้ เขามายืนอยู่ตรงนี้ได้ ชีวิตไม่ธรรมดา
ค่ะ
เมื่ออายุ1 ขวบ เขาได้คาบป๋องนมออกจากบ้าน เดินทางถือถุงปุ๋ยออกจากบ้าน เพื่อมาตามหาฝัน ตอนแรกทักหาแม่นุ
โอ้ยจะไปบอกไปหอดพุ่นวะ
แม่นุก็ไม่อ่าน โอ้เอาสันมานั่นสิได้ลองเพลงเอารถเอารถเอา
ได้ลองมารอบเพลงเนาะบัดเนาะ
บ่ได้ลองจักเทื่อดอก
คุณเสียงปรบมือให้กับน้อง
เอา ว่าแต่เมื่อ
สะอ่อนเนาะเกือบนำผ้ามาพ่อแม่นุกับพ่อนก
องค์
เออ เลยไปพ่อโจพ่อดี
ไอ้นี่ล่ะ สายเนียนของแต่ละคนบ่คือกันได้ไอ้
นี่ก็คือการเห็นพ่อนี่
ครับ
เกียบน้ำผ้าไปพ่อโจ
พ่อโจ
นั่นแล้วเกียบว่าได้เป็นอาไอสกุณาเสียงวิหกตัวนี้เนาะ
เกือบเป็นอาไอสกุณาพรสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อีหลา